ปกติอะแหละ ไม่ได้แบบว่า
ใช่
over protecting เราไม่ได้แบบว่าแบบต้องมาเข็นเราไม่ได้นะ
ใช่
อย่างนี้แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งเข้ามาครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
<laughs> มันก็ไม่
อ๋อมันดู overact กันไป
แบบ เอาง่ายๆก็คือมันก็เหมือนเรียนรู้กันไปอ่ะสิ่งที่เราไม่สิ่งที่เราแบบเอาจริงๆมันก็คงไม่มีใครมานั่งถามว่าแบบเฮ้ยเธอเราจะมีเซ็กกับเธออ่ะเราควรจะมีท่าไหนดีมันไม่มีอ่ะมันก็ต้องเป็นไป
เออ
เป็นโฟลว์ไปใช่ไหมเพราะขนาดแบบ
ตาม อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้มันก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะบางทีเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องลอง
ใช่มันก็ต้องเรียนรู้กันไปคือ สุดท้ายแล้วคนเรามันถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะจริงจังกับเราจริงๆอ่ะ เขาจะเข้ามาเรียนรู้เราไม่ใช่มาถามเรา
อืมมาเหมือนเก่งข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าการมาถามอ่ะ ใช่คือถ้ามาถามอ่ะอันนั้นคือถ้าสมมติว่าแบบอย่างมาถามอย่างเงี้ยก็คงจะ ตัดออกไปเพราะว่าอยู่ๆคุณเข้ามาถามอ่ะ มันไม่ได้มีความอะไรแบบที่จะทำให้เรารู้สึกโอเคหรือประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นอยู่แล้วแบบ คนเราจะเข้ามาจีบมันก็ต้องมีคำพูดของมันอ่ะ